สวัสดีครับ นี่คือเส้นทางที่จะตัดลงไปอำเภอเถิน ที่จะไปลี้ เลี้ยวขวาตรงแยกข้างหน้านี่ก็จะเป็นทางไปอำเภอดอยเต่า กำลังทำเส้นทาง กำลังทำถนนครับ ปรับปรุงเลนให้กว้างขึ้น วิวก็จะสวยงาม มีภูเขา ท้องฟ้า ครับ ภูเขาอำเภอลี้ 24 กิโลอำเภอเถิน 74 กิโลครับ เราจะลงเขาลี้เขาลี้ที่ แคบและก็สูง แคบและก็สูงครับเนี่ยจะเป็น ทางสองเลน เราจะเปิดเป็นสี่เลน วิวก็สวยงามครับ วันนี้ฝนไม่ตกแน่นอน ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ